สวัสดีปีใหม่ค่ะ เรามากินขนมกันที่ฟาร์มนะคะทุกคน ซื้อนมเปรี้ยวมาด้วยนะ มีโยโยเซ่แล้วก็เป็นขนมทิวลี่ขนมช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็จะมีการกินขนมที่ฟาร์มของเรานะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ เราโดน เนื้อค่าบาดตีน เนื้อค่าบาดตีนนะคะ อากาศหนาวลมเย็น เนี่ยมันพัดช่วงผมดิฉันนะคะ นี่ก็จะกินนมนม แกะนมนมก่อน นม <laughs> แกะนมค่อยกินขนมนะคะ เป็นนมเปรี้ยว นมเปรี้ยวรสผลไม้รวมนะคะ อร่อยชื่นใจ แกะยากนะคะทุกคน ลมพัดนิดหน่อย <laughs> ลมพัดจนกองติ่ง อันนี้เป็นรสใบเตยใส่ครีมนะคะ เรายังมีน้ำเปล่าด้วยนะทุกคน มีน้ำเปล่าด้วยนะคะ มีขนมช็อกโกแลต เสียงหมา <laughs> ก้อนเล็กกว่าเดิมอีกนะคะ แต่ก่อนก้อนมาเล็ก โอ้โห เหลือก้อนเท่านี้นะคะ นี้ขนมแบบสองบาทได้สองก้อนนะคะ อืม อร่อย